สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์เช่นเคยนะครับหลังจากที่ไม่เห็นหน้าเห็นตากันหลายวันนะครับไม่ค่อยมีเวลาได้นั่งนะครับ เอฟ ซี ทักมาเยอะ แล้วก็ วันนี้ผมจะมา เล่า เรื่องนก นกต่อที่ควร เก็บมาเลี้ยงนะครับ ที่ควรนำเอาเข้าค่ายนะครับว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน หุ่นแบบไหนนะครับ ที่จะคึกนะครับ ถ้า หุ่นที่ไม่ควรเลี้ยงถ้ามันเก่งจัดๆมันถึงจะนั่นนะครับเราต้อง วิเคราะห์ด้วยนะครับว่า นกไม่ใช่ว่านกจะเอามาเลยนะครับมันจะเป็นยังไงบางที นกที่ท่านได้มาบางทีก็ไม่ถูกโฉลกกับท่าน บางทีก็ไปถูกโฉลกกับคนอื่นอย่างนี้ครับไม่ใช่ว่าจะ นั่นนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะ เหมือนกันไปหมดนะครับ ไม่ถูกกับผมพอย้ายที่จากผมไปไปหาคนอื่น เขาก็ ดีก็มีนะครับอยู่นี่ไม่ขันเลยพอออกไปปุ๊บขันนะครับ หรือบางทีก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับกรง กรงนกของเรา กรงนกของเรามันอับหรือเปล่าไปห่อดีเกินไปนกไม่เล่นก็มีนะครับอ่ะผมจะให้ดูว่า นก ไอ้ ที่ควรจะ นำมาเลี้ยงนำมาเป็นนกต่อนะครับนกจะเชื่องเร็วหรือไม่เชื่องเร็วอยู่กับ สีลายลายขนนะครับแล้วก็ ลักษณะลำตัวนะครับ ถ้าเหมือนเหมือนกับคนนะครับเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกับคนนะครับถ้าคนเขาดาราหล่อๆสวยๆเขาก็พูดจาเพราะ หุ่นก็ดีสัดส่วนก็ได้นะครับเหมือนกันกับนกครับ นกนี่ถ้า สัดส่วนไม่ได้ตัวแบนๆเบนๆตัว น้อยๆเรียวๆกลมๆถ้ากลมนี่สวยนะครับ ไม่ไม่ดูแล้ว ไม่เข้าตาเซียนนะครับมาดูครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยครับ นก ดูหุ่นอกใหญ่ๆนะครับ อกใหญ่ๆตัวเตี้ยๆนะครับขาข้อขาต่ำสั้นๆนะครับลายดีๆ เรียงเป็นแนวสวยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับคือนกต่อที่ น่าควรนำมาเลี้ยงนะครับ น้องๆ เอฟ ซี ที่ยังไม่เข้าใจนะครับนี่แหละครับนก ไม่ใช่ว่าตัวไหน ไม่ใช่ว่าตัวไหนจะ ก็เอามาเลี้ยง มันต้องสอดคล้องกันนะครับความสวยนะครับนี่ครับ แล้วก็ เอ่อนี่ครับ ให้ดูใกล้ๆอีกอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เมื่อกี้นี่อีกตัวหนึ่งนี่ครับอกใหญ่ๆนะครับลายสวยๆ อ่าเนี่ย ชัดเจนมากนะครับ เชื่องเชื่องไวถ้านกแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับอย่างเงี้ยครับตัวนี้เจ้า อ่าคูอ่างนะครับมีคารมคารมอ่างนะครับ ตัวนี้ก็คารมเหมือนกันนะครับคารมแต่ไม่มีอ่าง นะครับ อืมเนี่ยนกเยอะแยะนะครับที่นำเรานำออกมาเลี้ยงนะครับ อ่ามันก็จะ แตกต่างกันไปหุ่นลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าพี่น้อง นี่ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าไม่ค่อยสวยแต่เอาลงมาคือจวด ว่าตัวนี้ผมที่เก็บมาไว้ มันเป็นนกแว่นแก้วนะครับ ขอบตาสี อ่าขอบตาเป็นวงขาวๆนะครับ เป็นวงขาวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมาให้ดูใกล้ๆครับ จะจวดไว โอ้ถ่ายขนครับ นี่ครับนี่น้องครับ เอฟซีทุกท่านนะครับเห็นไหม นี่ครับคือนกผัดขนนะครับ ถึงจะจวดก็ไม่จวดมากนะครับช่วงนี้นกผัดขนผมไปต่ออยู่ ทุ่งนานะครับผมไปต่ออยู่ทุ่งนา เนี่ย ก็ บินมา ร่วมกับนกเราก็หางแหว่งปีกแหว่งปีกโวนะครับเพราะว่ามันหลุดนะครับช่วงนี้ครับถ่ายขน ต้อง หยุดพักสักหน่อยนะครับ เนี่ยครับตัวนี้เจ้านี้เจ้าสามกุกนะครับสามกุกผมจับถอนหางถอนปีกออกกำลังจะเริ่ม เต็มแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องที่ ดูนกนะครับดูนก น้องๆวัยรุ่นนะครับที่ มือใหม่นะครับ อยากได้นกต่อแบบไหนหุ่นลักษณะแบบไหนก็ที่บอกนะครับ ให้ตัวใหญ่อกใหญ่ไว้ก่อน บัว ข้างล่างใต้หางนะครับ อ่าให้เต็มนะครับไม่ใช่ว่าแบนๆเห็นไหมอันนี้ไหมครับเห็นไหมก้นมันจะเต็มเลยครับนูนนะครับ อ่า จะนูนนะครับไม่ใช่ว่า ตูดแบนๆนะครับ คล้ายๆตัวเมีย นะครับตัวนี้ลูกผสมไม่ ไม่แนะนำนะครับ เออ อันนี้ก็ลูกผสม คูไอหลิ่วตันครับหลิ่วตันลูกผสม นะครับ อ่าสำหรับ อ่านกนะครับให้ดูให้ดีๆนะครับว่า อ่าดูลักษณะที่ตามที่ อ่าผมให้ดูนะครับว่า นี่ลักษณะนะครับใกล้ๆให้ดูเลยนะครับลักษณะนี่ครับ มันจะ เต็มนะครับ ตัว อกนูนนะครับ ข้อขาใหญ่ นะครับเหมือนโคนต้นตาลนะครับ โคนโคนต้นตาลจากข้อล่างข้อข้อข้อจากเท้าขึ้นมานะครับ โคนจะใหญ่ ปลายจะตะเรียวขึ้นมาเหมือนต้นตาลนะครับ วิธี เลือกดูนกนะครับข้อข้อข้างล่างใหญ่ ลายดีลายสนับ ปีกนะครับ ลายหนานะครับ ดูแล้วงามตาตัวนี้คารมแน่นอนนะครับตามตามที่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกมานะครับ ลายจะไม่ไม่เรียงนะครับไม่ใช่นกโร่งนะครับเป็นลายจะสลับสลับสลับนะครับเป็นนกคารมนะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้เหมือนกันครับมีคารมนี่ตัวนี้ครับ ลายจะสลับไม่ค่อยเรียงลายเป็นอันเดียวกัน แต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะโร่งนะครับเป็นตัวนี้เป็นหลิ่วตันนะครับตัวนี้เป็นหลิ่วตัน โล่งนะครับไม่ขาดค่าลมไม่เยอะขาดหน่อยเดียว ครับ ตัวนี้ อ่าเป็นแว่นแก้วที่ผมว่านะครับถ่ายขนเห็นไหมกองกองเต็มเลยครับ อ่า อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็มี อ่า สินค้าไม่ใช่สินค้านะครับมีจะแบ่งนะครับอ่าเป็นเม็ดหญ้านะครับไม่ใช่เม็ดหญ้ามิลเลตนะครับบางคนผมคุยทางโทรศัพท์เขาหาว่าเป็นหญ้ามิลเลตไม่ใช่ อันนี้เป็นหญ้าที่ เอามาจากชาวบ้านนะครับที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วสีข้าวมันร่วงลงไปนะครับในตะแกรง เขาเก็บมามาขายให้ผมนะครับ เป็นหญ้าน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 าชนิดอยู่ในนี้นะครับมีหลายสายพันธุ์นะครับ เป็น หลายสายพันธุ์เขาเรียกว่าอะไรล่ะธัญพืชรวมนะครับ อของนกนะครับ อันนี้ก็ ดินดำนะครับช่วยขจัดของเสียในร่างกายนะครับบำรุงธาตุนกนะครับทำให้นกแข็งแรงนะครับ อันนี้ข้าวขัดตะไคร้นะครับเอาซองเล็กมาให้ดูแต่ <laughs> เอาห่อเล็กให้ดูห่อใหญ่ไอ้ถุงหมดนะครับแพ็คไม่ทันต้องเอาอันนี้มาใส่มาให้พี่น้องโชว์ดูครับข้าวเม็ดมะเขือนะครับ อ่า อ่าสรรพคุณของหญ้านะครับตัวนี้ก็คือเปรียบเสมือน อ่า ถั่วนะครับนกเรา ไม่สามารถจะเขาเขาไม่ไม่กินเนื้อสัตว์นะครับต้องใช้ถั่วเหมือนถั่วเหลืองนี่แหละครับใช้ถั่วเป็นโปรตีนแทนนะครับถ้าไม่มีถั่วก็ ไม่มีโปรตีนจะทำให้นกเราเป็นสิวนะครับเป็นสิว ขึ้นหน้าขึ้นตาแล้วก็เข้าตาตาบอดก็มีนะครับอ่า โอเคครับแล้วก็เพนียดนะครับเพนียดและส้าว ส้าวตอนนี้ก็ ทางจีนก็ไม่ไม่ค่อยส่งนะครับมันจะมีแต่ ห้าเมตรเออแปดเมตรนะครับ สิบเมตรนี่ไม่ไม่ส่งนะครับ แปดเมตรค้างสต็อกอยู่นะครับพอให้ให้ได้พอหาให้ได้นะครับ อืมเนี่ยครับ นกจวดนะครับนี่คือนกต่อ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ คุยมาเยอะนะครับเรื่องคัดเลือกนกนะครับเลือกลายแบบไหนตัวใหญ่อกใหญ่ อ่าท่อนขา ข้อขานะครับจาก จากไอ้ อุ้งเท้าขึ้นมานะครับจากอุ้งเท้าขึ้นมา จะใหญ่เหมือนเหมือนโคนต้นตาลนะครับจะเรียวขึ้นแบบนั้น เป็นนกที่ดีนะครับ ขาก็ต้องใหญ่นะครับหัวใหญ่นะครับ น้องๆสังเกตดูถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่เข้าใจก็คือถ้าเราเลือกซื้อนกเรามองหัวไว้ก่อน หัวใหญ่แข้งใหญ่ ตัวใหญ่อกใหญ่นะครับ มีชัยไปอีกครึ่งถ้าไม่ได้ฟังชัดๆถ้าเรารีบๆไปซื้อก็คือดูลักษณะตัวนั้นนะครับ ตามตำรานะครับ นกแข้งใหญ่ ไก่แข้งเล็กครับ ตามคอนเซปต์ของจักรพงศ์นะครับนกแข้งใหญ่ไก่แข้งเล็ก เราจะ พลาดน้อยนะครับที่ดูนก นี่นะครับนกที่ กินอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมจักรพงศ์นะครับ ขันดีแบบนี้นะครับจวดจวดครับ นี่ครับจวดเลย เนี่ยครับ ยืนเรียกยืนคู เนี่ยครับ จวดจวดกันทั้งนั้นนะครับขนาดอากาศอับๆนะครับร้อนๆยังจวดเลยนะครับ อืม เนี่ย นกท่านจะมีสุขภาพดีนะครับนี่ครับ อาหารเสริมนะครับ คือ นี่คือเม็ดหญ้านะครับเม็ดหญ้า นานาชนิดนะครับที่อยู่ใน ทุ่งนานะครับที่เราได้จัดสรรมานะครับ นี่ก็คือดินเผาสูตรจักรพงศ์นะครับ มี ธาตุ อาหารเยอะแยะอยู่ในนี้นะครับ ทำให้นกเราคึก แล้วก็ขับถ่าย ในลำไส้นะครับ เป็น ผสมจาก ดินเอียดนะครับดินเอียดผสมกับ ปวกเผานะครับและมี สมุนไพรหลายอย่างอยู่ในห่อเดียวกันนี้ครับ หรือว่าจะเป็น นี่นะครับ ซองเล็กนะครับข้าวเม็ดมะเขือครับ ห่อเล็กเพราะว่า ข้าวขัดตะไคร้นะครับ เม็ดมะเขือนะครับ ขัดตะไคร้ เหมาะสำหรับนกเรานะครับจะไม่ได้ไม่เป็นหวัดนะครับไม่เป็นหวัดไม่เป็นไอนะครับกินความร้อนจาก ใบตะไคร้นะครับจะได้ คึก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 ครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่อง เล่าให้ฟังเพียงแค่นี้ครับสอดแทรกไปนะครับเราจะสอดแทรกไปเล็กๆน้อยๆในคลิปนะครับว่า ถ้าใครสนใจถ้าใคร ไม่ไม่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็โทรถามได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ ก็ ขอบคุณนะครับพี่น้อง ที่อยู่ ต่างประเทศที่ดูคลิปจักรพงศ์ครับโรคภัยไข้เจ็บก็ เยอะแยะมากมายนะครับให้รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับที่ ให้ พ้นจากภัยร้ายต่างๆนะครับ อย่าเขาไม่ให้ออกไปเราก็ไม่ต้องออกนะครับ กินไข่กิน ปลาอยู่ตามบ้านนะครับ เข้าป่าได้นะครับเข้าป่าต่อนกได้ เออเพราะว่า เข้าป่านี่ไม่ไม่มีคงไม่มีใครจะ เอ่อเข้าป่ากับเราหรอกครับ ไปต่อนกนะครับ <laughs> ผมก็จะไปอยู่เนี่ยหลังจากถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวผมก็อาจจะไปจวดสักหน่อยอยู่วันนี้ครับแต่นกตอนนี้ยังไม่คึกหรอกครับแต่ไปไปซ้อมนกเรานะครับ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทั่วประเทศนะครับพี่น้องชาวเหนือชาวกลางชาวใต้ชาวอีสานนะครับที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์มาตลอด และ ได้สนับสนุนค่าน้ำมงน้ำมันนะครับเกี่ยวกับ พวกเม็ดหญ้า ดินเผานะครับ แล้วข้าวขัดตะไคร้นะครับ ก็พอได้ค่า กาแฟนะครับค่า ค่าน้ำมันนะครับตอนนี้น้ำมันก็ลดลงมั่งก็ก็โอเคครับ ก็ พี่น้องอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ ผมก็รักษาของผมเหมือนกันครับ จะได้อยู่รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ ก็มีเรื่องจะคุยให้ฟังเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ